ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบเช้า ของลูกแก้วผ่าปัง วันที่ 13 สิงหาคม 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด 9 กับ 0 ฟัน 9 เจาะ 90 96 60 ชุด 3 ตัว 690 แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด 6 กับ 2 ฟัน 6 เจาะ 62 63 32 ชุด 3 ตัว 362 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด 4 กับ 6 ฟัน 4 เจาะ 46 41 16 ชุด 3 ตัว 146 แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูด 8 กับ 7 ฟัน 8 เจาะ 87 82 72 ชุด 3 ตัว 287 ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว ผ่าปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ